ให้ไปหาเอา เพราะว่า bid offer สูงๆมันมีข้อดีตรงไหน ข้อดีก็คือว่าหนึ่งแม้มันขึ้นไม่ไกลขึ้นไม่สูงขึ้นไปช่องสองช่อง แต่เวลามันรูดร่วงลงมาเนี่ยมันก็ รูดร่วงอยู่ในช่วง ไม่เกิน2ช่อง3ช่อง4ช่อง ก็เราก็ไม่เสียหายนะเพราะฉะนั้นจังหวะเข้าจับกินก็จับกินในจังหวะที่วันไหนมันรูดร่วงลงมาประมาณ 3-4 ช่อง แล้วเราก็เข้า เพื่อที่จะไปขาย กำไรสัก2ช่อง3ช่องหรือช่องเดียวเราก็เอา แล้วก็เทรดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าทุนเราไม่เสียหายได้น้อยแต่ได้บ่อยดีกว่าเสียน้อยแต่เสียบ่อย มันต่างกันนะเก็บเล็กผสมน้อยกับเสียทีละนิดทีละน้อย หมดเหมือนกัน เพราะนั้น ถ้าจะเป็นต้องเทรด รายวัน ก็หาหุ้นที่ราคาไม่สูงมาก เพื่อที่เราจะได้ปริมาณหุ้นที่เยอะคือกิน1ช่องเนี่ย กิน1ช่องเนี่ย